สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมีแล้วก็น้องหมาของผมนะครับผม วันนี้คือผมจะลงมาเก็บผักหนามนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงมาหาผักหนามก็โอ้โหนานมากนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพามาลงป่าผักหนามนะครับผม ผักหนามก็จะอยู่ข้างหลังของผมนะครับผมเป็นสวนผักหนามตามธรรมชาตินะฮะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยทั้งนั้นนะครับผม แหล่งน้ำตรงนี้จะมีตลอดทั้งปีนะครับนี่ครับ จะเป็นน้ำคำบ้านผมเรียกว่าน้ำคำหรือว่าน้ำซึมนั่นเองนะคะ น้ำก็จะใสๆนะครับ เมื่อก่อนก็จะใช้น้ำจากตรงนี้นะครับ ขึ้นไปดื่มกินตรงบริเวณเถียงนาข้างบนนู้นนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือต้องซื้อน้ำกินนะครับ ผักหนามก็ยังสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะเก็บค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะฮะก็น่าจะเอาเต็มกระติกของผมเองนะ เต็มกระติกของเอ้ย น่าจะใช่แล้วผมนี่น่าจะเป็นกระติก นี่ฮะผักหนามโอ้โหไม่ได้ลงมาแล้วแบบ เยอะมาก แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็คือแปลนมากนะครับผมเพิ่งเอาต้นละมุดหมักยางก็มาลง ก็จะเอาต้นผลไม้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นผลไม้ที่เอามาลงนะ อีกสักหน่อยก็จะเป็นต้นกาแฟด้วยนะผมก็จะเอาต้นกาแฟมาใส่ตรงบริเวณนี้นะ ต้นกาแฟก็จะเป็นสวนกาแฟเลยนี่จะเป็นภูเขา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยโอ้ดีมากเลย เดี๋ยวไปเก็บผักหนามกันดีกว่าครับผม น้องหมาของผมก็หายแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปไหน ลงมาด้วยกันก็หลายตัวอยู่นะครับผม แดงแดงแดง โอ้ไม่มาครับผม หายไปไหนก็ไม่รู้ละ อุตส่าห์ เรียกก็ยังไม่มานะฮะ ผักหนามเยอะมากครับผมตรงนี้นะ นี่ เยอะจริงๆ โอ้มีแต่ หน่อสวยๆเลยยอดสวยๆเลยทั้งนั้น อันนี้ก็จะเอากลับไปกินแล้วก็จะเอาไป ฝากเพื่อนด้วยนะครับผม ผักหนามยอดสวยๆทั้งนั้นครับ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันครับผมป๊าด เยอะมาก อันนี้ก็หน่อใหญ่เลยนะผมแบบ เวลาเด็ดนะเราก็จะเด็ดแบบเพลินๆไปเลยนะผม เนี่ย เอาไปลวกจิ้มแจ่วบองนะครับผมลวกจิ้มแจ่วบองก็น่าจะอร่อยดี นี่ฮะ มีทั้งผักกูดด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเก็บผักกูดด้วยนะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นผักกูดนะครับ ดงผักกูดแล้วก็ดงผักหนามอยู่ใน ที่เดียวกันเลย โอ้โห นี่ครับผม ผักหนามนะ เยอะมาก ไม่ใช่เยอะ ใหญ่มากครับผม เนี่ย ใหญ่แบบสะบึ้มสะบึ้มไปเลย โอ้โห น่าจะได้เก็บไปขายแล้วนะครับ ถ้าจะขนาดนี้นะ อันนี้คือผมเก็บแป๊บเดียวเองนะผม ยังได้ขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน มือก็เจ็บนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นประมาณ 4 เดือนนะฮะ มือก็จะลอก ไม่ใช่ลอกได้เงินนะครับผม เหมือนเป็นลอก ลอกแล้วก็มันก็จะเจ็บนะผม มันก็จะ เขาเรียกว่ามันกระแด้ง มันเหี่ยว แล้วก็จะเจ็บเลยนะผม หนังมันก็จะลอกออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ครับผม โอ้ย สวยมากฝั่งทางนี้ นู่นน้องหมาของผมมาแล้วครับผม นั่นไง เจ้าแดงนะฮะ น่าจะเหนื่อยจากการวิ่งเล่นนะครับผม นู่นฝั่งนู้นก็กำลังลงมาเหมือนกัน ได้ยินแต่เสียงนะผม นั่นไงมาแล้ว ไปไหน ไปไหน นี่ครับผม มาแล้ว เจ้าแดงสองตัว ยังดีที่มีน้องหมามาเป็นเพื่อนด้วยนะครับวันนี้ ไป เดี๋ยวเรามาเก็บผักหนามต่อครับผม ใครอยากเก็บก็แวะมาเก็บได้นะฮะ อยู่ที่นาของพรานหมีเองนะครับผม ผักหนามเยอะมาก เอาไปลวกกินกับส้มตำนะครับผม ส้มตำแล้วก็ขนมจีน หรือว่าจะทำเมนูอื่นๆได้เลยนะฮะ เอาไปผัดก็ได้นะ ผมเคยเอาไปผัดแล้วอร่อยมากๆเลย ต้นข่า ต้นข่าก็ไม่ค่อยได้เอาไปกินนะผม จนตอนนี้คือเปลี่ยนสีเหี่ยวไปหมดแล้ว ตามฤดูกาลนั่นแหละนะครับผม แต่รู้สึกว่าไม่ได้มานานแล้ว มันไม่รกเหมือนแต่ก่อนนะผม ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่ตรงนี้แบบรกรกนะ มองอะไรก็ไม่เห็นนะผม ป่าก็ค่อนข้างที่จะทึบนะฮะ แต่ตอนนี้คือมันอยู่ในช่วงหน้าแล้ง แล้วผักหนามในช่วงหน้าแล้งก็ยังงามเฉยเลยนะฮะ เรื่องอะไร อะไร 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 โอ้โห ยังม้วนมาอยู่เลยนะครับผม โอ้ ขาตั้งกล้องผมไปแล้ว โอ้ อื้อหือ อะไรนี่ม่นมาทำไมนี่ม่นมาทำไม ไอ้ด้วน ด้วนกับด้วนนะครับผมนี่ <laughs> สงสัยร้อนนะครับผมสงสัยร้อนนะ อย่ามาหยอกกันตรงนี้อย่ามาหยอกกันตรงนี้ เดี๋ยวผักมันจะมุนผักมันจะมุน อย่ามาหยอกกันตรงนี้ ถ้าได้ลงมาแล้วก็สามนะครับผมเนี่ย มาสามเลย ตัวนี้แหละ2-3ตัวนี้นะครับที่จะ ขึ้นไปเดินป่ากับผมนะเดี๋ยวรอให้น้องโตกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเดินป่าด้วยนะ นู่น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 ผ่านมากครับผมผ่านมาก ไปแล้วตัวนั้นไป เหมือนได้กลิ่นอะไรสักอย่างโอ้ใช่ใช่เอาไปม่วนขึ้นไป ไปไป หนีครับผม เนี่ย น่าจะเข้าหลุมครับผมตัวนั้นน่าจะเข้าหลุมนะ น่าจะสงสัยว่าอะไรอยู่ในหลุม หรือเปล่า จะเข้าไหมเอ่ยจะเข้าไหม โอ้แค่ดมกลิ่นนะผมเหมือน กำลังเป็นหมานักผจญภัย น้องหมาที่อยากรู้อยากเห็นอยากสัมผัสนะครับผมแต่ตัวที่ ผมไปด้วยประจำนะผมนู่นไอ้แดงน้อยนะฮะ นั่งชมวิวอยู่เลย กำลัง เสพ บรรยากาศในน้ำไหลนะผมตรงนั้นจะเป็นน้ำไหลนะ จะเป็นแหล่งน้ำที่มันไหลน้องก็ไปนั่ง เหม่อมองน้ำไหล โอ้โห ในป่านี่ก็ ยอดใหญ่เกิน นี่ฮะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ถ้าเอา พร้าเอามีดมาถางนี่มันก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับผม แต่นี่คือไม่ได้ถางนะ ไม่ค่อยได้ลงมาถางเลย เก็บแบบแป๊บเดียวเอง ก็ได้เป็นคุแล้วนะครับผมเนี่ย ก็เดินเก็บไปเรื่อยๆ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 แบบนี้เลยนะฮะ เก็บแบบเพลินๆไปเลยนะฮะ ฝั่งนี้เหมือนผมเดินมาแล้วก็ยังได้เก็บอยู่เลยนะครับผมก็เดินวนๆอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมเนี่ย ตรงนั้นก็แปลนไปหมดแล้ว แต่ฝั่งนั้นยังไม่ได้ลงเลยนะผมปกติผมก็จะเดินลงฝั่งนั้นนะเพียงแต่ว่าฝั่งนี้มันยังแบบ มันยังพอได้เก็บอยู่นะผมมันยังออกเยอะอยู่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำคำมันก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เวลาลงมานี่ก็ เราต้องใส่รองเท้าบูทนะครับผมเนี่ยผมยังใส่รองเท้าบูทมาเลยถ้าไม่ใส่รองเท้าบูท หนามนะครับผมหนามมันจะปักตามแข้งตามขานะ ต้นผักหนามนี่ก็หนามสมซื่อนะครับผมหนาม <laughs> นี่ครับผมหนาวนะผมก็พูดผิดพูดถูกไปละ หนามสมชื่อนะครับผมนี่ มีแต่หนามทั้งนั้นเลยเนี่ยมือผมก็ลอกแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ย เจ็บมากเลย นี่ครับผม สาเหตุที่ไม่ได้กรีดยางในช่วงนี้เพราะว่า ถ้าเป็น หลังมกรามานะฮะมือผมก็จะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนแบบ มันลอกนะฮะแล้วมันก็จะเจ็บนี่ครับผม อันนี้ก็คือเจ็บแล้วนะ แล้ว ถ้าไม่ใช้ครีมบำรุงตลอดมันก็จะแตกนะครับผมนี่แตกเหมือนเท้าส้นเท้าแตกเลยนะฮะ แต่นี้ผมก็ยังเจ็บอยู่นะครับผมกำอะไรแน่นก็ไม่ค่อยจะได้นะฮะ น้ำก็ยังเยอะมาก นี่ฮะ ผักน้ำเยอะจริงๆ คือถ้าซื้อนะครับผม กำเท่านี้นะ ประมาณ5 บาทนะครับผมนี่ กำใหญ่มากนะประมาณ5 บาทถ้าซื้อในตลาดนะครับ หรือไม่ก็บางเจ้าก็อาจจะเป็น10 บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นแถวหมู่บ้านผมก็5 บาทนะครับก็กำประมาณเท่านี้แหละ นี่คือสวยมากนะครับผมอันนี้คือสวยจริงๆมีแต่ ยอดแบบ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็น ตอนนี้นะครับผมก็เก็บผักหนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ผลงานในวันนี้นะครับผม นี่ผักหนามคือมีแต่แบบ สวยๆมากๆเลยนะครับผมลำสวยๆอวบๆนะนี่ ถ้ากินนะครับผมก็จะไล่กินตั้งแต่ปลายแบบนี้แล้วก็จนสุด เงาเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า นะครับ เดี๋ยวนะผมหาอีกตัวหนึ่งก่อน มันจะมี เขาเรียกว่าใบมันจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผมใบมันบานออกมานะเราก็จะกินเฉพาะตรงใบมันนะครับผมซึ่งต่างจากตัวแบบนี้นะถ้าตัวแบบนี้เราจะกินได้หมดเลยจนถึง ก้านนะครับผม เราสามารถเลือกกินได้นะฮะ ไป EP นี้หาอยู่หากินตามวิถีพรานหมีนะครับผม เข้าป่าผักหนามนะนี่ ได้เยอะมาก ก็ขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ